สวัสดีครับ ผมเม่นจากร้าน MenMen Camera นะครับ วันนี้ผมมีเลนส์ตัวใหม่มานำเสนอกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เลนส์ตัวนี้คือเลนส์ Sigma 35 1.4 DG HSM ART นะครับ เป็นเมาส์ Canon ครับผม ตัวนี้เป็นเลนส์อดีตประกันศูนย์นะครับ มาครบกล่องเลย ถ้าใครอยากหาเลนส์ดีๆ สวยๆ อยู่เนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ตัวกล่องเป็นเลนส์กล่อง Sigma นะครับผมยังมีสติ๊กเกอร์ศูนย์อยู่เลยนะครับ มาของครบนะครับ ตัวนี้ใบรับประกันก็มีให้นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ข้างในมีตัวกระเป๋าเลนส์แล้วตัวเลนส์นะครับ อยู่ในนี้ทั้งหมด แล้วก็ตัวเอกสารนะครับ เดี๋ยวผม preview ให้ดูแบบเร็วๆนะครับ ตัวนี้เป็นใบรับประกันศูนย์นะครับ เป็นใบรับประกันศูนย์นี่มีรหัสนะครับ ครบถ้วนออกศูนย์ซูมคาเมร้านซูมคาเมล่านะครับ นี่มีตัวของใบ warranty นะครับ สติ๊กเกอร์ warranty มี manual นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเลนส์นะครับ อันนี้เป็นตัวกระเป๋า เป็นกระเป๋าแท้จาก Sigma นะครับ ตัวกระเป๋ายังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ผมมีฟองน้ำครบนะครับ ทั้งตัวบนนะครับ แล้วก็ฟองน้ำตัวข้างในนะครับ ตัวล่างนี่นะครับ ฟองน้ำตัวล่างก็ยังอยู่นะครับ มาถึงตัวเลนส์กันนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้มีเป็นตัวแท้ทั้งหมดนะครับ มีทั้งตัวฝาหน้าฝาหลังนะครับ แล้วก็ตัว hood ตัวนี้เนี่ยตัวเลนส์นะครับ โดยรวมเนี่ยสภาพก็คือ เอาว่าเกือบใหม่ใหม่เลยแล้วกันนะครับ จะมีก็เป็นเจ้าของเก่าเนี่ยติด wrap สติกเกอร์มาให้นะครับ ในเกือบทุกส่วนเลยนะครับ ทั้งตัวขอบล่างนะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยดูใกล้ๆ ตัวนี้ wrap สติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์เงาทั้งหมดเลย นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นสติกเกอร์แบบจะเป็นลาย เป็นมุกๆนิดนึงนะครับมีรอยสติกเกอร์นะครับ เท่าที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยที่เจาะทะลุสติกเกอร์เข้าไปนะครับ เห็นทางเจ้าของเก่าบอกว่าตั้งแต่ได้เลนส์มาเขาก็ wrap สติกเกอร์เลยนะครับ กันเป็นรอย ตรงนี้ก็ติดสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ติดสติกเกอร์เหมือนกัน เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผม preview ไปด้วย หมุนไปด้วยนะครับ ยังไม่มีรอยที่เจาะทะลุสติกเกอร์นะครับอันนี้มีรอยอันนึงนะครับ แต่ว่าเป็นรอยที่ อาจจะถูปกติเฉยๆ ซึ่งข้างล่างก็เป็นร่องของลาย Sigma อยู่แล้ว เป็นลายนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นนัยสำคัญนะครับ นี่ครับ มีรอยสติกเกอร์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนซื้อไปไม่พอใจสามารถลอกสติกเกอร์ได้นะครับ ตัวนี้สติกเกอร์ก็ติดเหมือนกันเห็นไหมฮะ ตัว Sigma Art นะครับยังชัดเจนอยู่นะครับ ตัวหนังสือชัดทุกจุดครับ ตัวนี้ไม่ได้มีรอยลึกนะครับ ที่ตัววัดระยะนะครับ เป็นรอยขนแมวนิดหน่อยนะครับ ถ้าสะท้อนไฟมองด้วยตาเปล่าก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยผมพยายามให้เห็นว่ามีรอยขนแมวนะครับ อันนี้ serial นะถึงตรงนี้ผมให้ดู serial ไปเลยนะครับ เทียบกัน อันนี้นะครับ serial เห็นไหมฮะ serial นี่ครับ serial เดียวกันนะครับเป็นเลนส์ประกันศูนย์ ตรงใบนะครับ อันนี้ตัวยางนะครับยางยังไม่บวมนะครับไม่มีอาการบวมเลยนะครับ อาการขาก็ยังไม่มีนะครับมีแต่ฝุ่นเข้าไปเกาะเฉยๆอันนี้เดี๋ยว ทางผมทำความสะอาดให้ทีนึงก่อนจัดส่งนะครับ นะครับ นะครับ Made in Japan นะครับตัวนี้ โอเคนะครับนี่ตัวข้างบนนะครับส่วนชิ้นบน สังเกตว่าตัวชิ้นบนก็ไม่มีรอยกระแทกเหมือนกันนะครับถ้าเลนส์ตัวไหนใช้หนักๆอาจจะมีรอยกระแทกรอย เหวี่ยงมานะครับตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ ให้ดูนะครับอย่างละเอียด นะครับไม่มีรอยนะครับ ตัวนี้มีถ้าจะถามว่ามีตำหนิตรงไหนไหมมีนะครับมีตรงฝานะครับถ้าสังเกตเดี๋ยวผมให้ดู ฝามีรอย เห็นไหมฮะฝามีรอย นะครับรอยนิดนึง เนี่ยครับตำหนิที่ฝาครับ ไม่100% ไม่100%มีฝา นะครับแต่โอเคการใช้งานตัวล็อกได้ดีปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมฮะ ปกติครับถ้าฝาไม่ดีหลุดแล้วครับ ตัวนี้อันนี้ผมแถมฟิลเตอร์ไปให้ด้วยนะครับเป็นฟิลเตอร์โฮย่า นะครับผม ก็ใช้แก้ขัดไปก่อนเบื้องต้นได้นะครับถ้าสนใจ ผมให้ดูตัวหน้าเลนส์แล้วกันนะครับ นี่คือตัวหน้าเลนส์นะครับ เห็นไหมฮะ หน้าเลนส์ หน้าเลนส์ชิ้นหน้าสวยนะครับ ไม่มีฝ้าไม่มีฝุ่นนะครับตัวนี้สวยมาก นะครับ ดูตัวชิ้นเลนส์ข้างในนะครับ เห็นไหมครับ ใสครับดูจากด้านท้ายนะครับดูจากท้ายนี่เมาส์ตอนท้ายนะครับผมไม่มีรอยบิ่นนะครับ เลนส์ชิ้นเลนส์ยังใสนะครับข้างในชิ้นเลนส์เห็นไหมฮะ มองทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้ไม่มีฝุ่นดำนะครับ อันนี้ที่ตัวข้างนอกนะครับ นะครับ ตัวขอบยังสวยครับตัวนี้ ตัวเมาส์ยังอยู่ครบนะครับสีทอง เมาส์ connect กับกล้องยังอยู่ครบครับผมไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับนี่ฝาปิดท้ายนะครับ ของ Sigma Japan นะครับ โอเคสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับตัวนี้ผมว่าสภาพโอเคเลยแหละเดี๋ยวผมให้ดู hood อีกนิดนึงผมลืม hood เนี่ยมีร่องรอยตรงส่วนที่เป็นยางนะครับตรงยางตรงนี้อาจจะมีนิดๆหน่อยๆเป็นขนแมวขูดๆแต่ว่า โดยรวมก็ยังสภาพดีนะครับแล้วก็ยังล็อกได้ปกติอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวที่เป็นพลาสติกตรงนี้ wrap สติกเกอร์หมดเลยนะครับ นี่ wrap สติกเกอร์หมดเลย wrap สติกเกอร์กันรอยหมดเลยครับ ข้างในโอเคครับข้างในไม่มีร่องรอยนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้มีเป็น wrap สติกเกอร์นะครับที่ hood นะครับนี่เป็นสติกเกอร์นะครับ ไม่พอใจสามารถแกะได้แต่ในตัวที่เป็น เนื้อพลาสติกจริงๆก็ไม่ได้มีร่องรอยอะไรที่เป็นหนักหนามากนะครับมีนิดๆหน่อยๆ นะครับเดี๋ยวผมล็อกให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ แน่นแน่นนะครับยังสามารถล็อกได้แน่นอยู่ นะครับผม ก็ตัวนี้มีอุปกรณ์ให้ครบนะครับมีทั้งกล่องมีใบรับประกันให้นะครับแล้วก็มีตัวกระเป๋าให้ด้วยแล้วก็ผมแถมส่วนของฟิลเตอร์ไปให้นะครับ ขอเปิดราคาที่ 19,000 บาทครับ สำหรับใครที่สนใจกำลังหาเลนส์35 มิลไวแสงของ Canon อยู่นะครับให้เลนส์ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพจ MenMen Camera ด้วยนะครับสวัสดีครับ